สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนเช้าๆนะคะ เช้าวัน ที่หกนะคะ วันจันทร์ที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาพบกับแนวทาง หุ้นมัดรวมของแอดนะคะ หุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ ตัวเด่นแอดได้สี่สามศูนย์ หนึ่งสามเจ็ดวิ่งรูดสี่กับสามจากวินในตารางก็จะมีสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองสามสามสอง สี่ห้าห้าสี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าแปดแปด ส่วนตัวเจาะก็จะมีอ่าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สามเจ็ดเจ็ดสาม แล้วก็สามแปดแปดสามนะคะ ตัวเจาะของแอดเนาะหรือใครจับวินในตารางก็ได้นะคะ จับวินในตารางดูนะ แต่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมก็คือเน้นวิ่งรูดสี่กับสามนะคะ สี่กับสามนะ อ่าวิ่งรูดไปตลอดเลยนะคะทุกคน <laughs> ตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยนะคะทุกคน อ่ะ หรือใครจับตัวเจาะที่แอดให้ก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โชคดีกันทุกคนจ้า